สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆ มานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์แบบซูเปอร์โมโตหรือโมตาร์ดนั้นได้รับการยอมรับกันว่า เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ให้ความสนุกสนานในการขับขี่สูงมาก และ Husqvarna ก็เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญในการผลิตรถซูเปอร์โมโตและในปี 2020 นี้ทาง Husqvarna ก็มีรถซูเปอร์โมโตไซส์ใหญ่ที่น่าสนใจอยู่รุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ Husqvarna 701 Supermoto Husqvarna 701 Supermoto ถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างเฟรมแบบ trellis frame หรือเฟรมถักที่ทำจากวัสดุ chromoly ที่แข็งแรงกว่าเหล็กทำให้สามารถลดน้ำหนักลงได้จากการลดความหนาของท่อโลหะ โดยที่ความแข็งแรงนั้นยังมีพอๆกับเหล็กที่หนาและหนักกว่า ส่วน subframe ท้ายเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีความแข็งแรงสูง และยังทำหน้าที่เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง ขนาดความจุ 13 ลิตรในตัว โดยมันมีน้ำหนักเพียงแค่ 5.2 กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนดีไซน์ภายนอกก็ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงหลักสรีระศาสตร์เป็นหลัก และจากการที่ย้ายตำแหน่งถังน้ำมันไปอยู่ท้ายรถทำให้ทีมดีไซน์สามารถออกแบบช่วงหน้ารถให้มีความเพรียวบางเป็นพิเศษ มีผลช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถบังคับตัวรถได้ง่ายขึ้นในทุกท่าทางการขับขี่ ด้านเครื่องยนต์ของ 701 Supermoto นั้นเป็นแบบ 1 สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ขนาดกระบอกสูบและช่วงชักอยู่ที่ 105 คูณ 80 มิลลิเมตร ขนาดความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 692.7 ซีซี สามารถผลิตพละกำลังออกมาได้ 74 แรงม้าที่ 8,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 71 นิวตันเมตรที่ 6,750 รอบต่อนาที โดยมันมาพร้อมระบบคันเร่งไฟฟ้า ระบบ traction control ระบบโหมดการขับขี่ 2 โหมด ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด พร้อมระบบ Slipper Clutch และ Quick Shift ทั้งขาขึ้นและลง ในส่วนของระบบกันสะเทือนนั้น 701 Supermoto มากับช็อคอัพหน้าแบบหัวกลับ WP Apex ขนาดแกน 48 มิลลิเมตร ติดตั้งเข้ากับแผงคอวัสดุอลูมิเนียม CNC โดยสามารถปรับค่าความหนืดได้ที่หัวช็อคอัพด้านซ้าย และค่า rebound ที่หัวช็อคอัพด้านขวา ส่วนระยะยืดยุบนั้นมากสะใจที่ 215 มิลลิเมตร ส่วนระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบช็อคอัพเดี่ยว พร้อม sub-tank WP Apex ปรับเซตค่าได้ทั้งค่า rebound และค่าความหนืด ทำงานร่วมกับกระเดื่อง Pro Level Linkage ระยะยืดยุบมากถึง 240 มิลลิเมตร ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยว ขนาดจาน 320 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ radial mount 4 pot จาก Brembo เบรกหลังเป็นดิสเบรกขนาด 240 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 1 pot จาก Brembo พร้อมระบบ ABS แบบ 2 Channel และระบบ Cornering ABS ซึ่งสามารถปิดได้ ด้านชุดล้อเป็นแบบซี่ลวด ขอบล้อเป็นอลูมิเนียมอโนไดซ์สีดำ รัดด้วยยาง Continental Conti Attack Supermoto ขนาด 120/70-17 ในด้านหน้า และขนาด 160/60-17 ในด้านหลัง Husqvarna 701 Supermoto ตั้งราคาจำหน่ายในยุโรปที่ 9,799 ยูโร หรือประมาณ 345,000 บาท ส่วนโอกาสเปิดตัวในประเทศไทยนั้น คงต้องรอดูแนวทางการทำตลาดของ Husqvarna โดยบริษัท Vroom อีกครั้ง หากมีข่าวคราวความคืบหน้าใดๆ เราไม่ลืมที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบแน่นอนครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ